วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจริญพรท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทุกท่าน ในการฝึกในอานาปานสติ เป็นหนึ่งใน บัพ ทั้งหก มีหกบัพหรือหกบท ของกายคตาสติ ปรากฏว่าถ้าวันนี้เราฝึก ไล่ตั้งแต่บัพที่หกก่อน บัพที่หนึ่งอานาปานบัพบัพที่สองสัมปชัญญะบัพบัพที่สามอิริยาบถบัพบัพที่สี่ ปฏิกูลบัพบัพที่ห้าธาตุบัพบัพที่หกนวสีวติกาบัพ บัพที่หกก็คือโดยสรุปก็คือพิจารณาความตาย แต่ คำว่านวสีก็คือเวลาเราตายเนี่ยแต่ละวัน ร่างกายมันเน่าเปื่อยผุพังไปป่าช้าคืนที่หนึ่งคืนที่วันที่หนึ่งวันที่สองจนถึงวันที่เก้าก็เลยเรียกว่าเก้าศพป่าช้า แต่วันนี้เราแค่พิจารณาความตาย เราจะเห็นได้ว่า คำว่าพิจารณาความตายไม่ได้คิดเอานะแค่ระลึก ระลึกถึงความตายแล้วถามใจซิว่าพร้อมไหม บางท่านก็พร้อมบางท่านก็ไม่พร้อม แต่ถ้าเราระลึก เราพร้อม เราจะเริ่มรู้สึกตัวถึงร่างกายตั้งแต่ ธาตุบัพร่างกายเป็นธาตุ มันจะรู้ตัวมันจะเห็น แล้วก็ร่างกายเป็นธาตุและปฏิกูล ถ้าใจเราพร้อมแล้วเรายอมรับยอมรับได้นะว่าถ้าตายเนี่ย ตายก็ตาย อ่าแล้วใจเราก็เป็น กุศลตื่นรู้เบิกบาน แต่ถ้าใจไม่ยอมรับนะ พิจารณาความตายพร้อมไหมโอ้โหบางคนบอก ไม่พร้อมหรอกหลายหลายคนไม่พร้อมเลย จะรู้สึกได้ฟุดฟัดฟุดฟัดอึดอัดอึดอัดอึดอัด สมาธิที่เคยฝึกมา คืนอาจารย์หมดเลย <laughs> สติสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมไม่ตื่นเลยเออเมื่อก่อนรู้สึกตัวทั่วพร้อมโล่งเบาสบาย พอพิจารณาความตายถ้าพอไม่พร้อมนะโอ้โหมันมันกลัวมันกลัวกลัวกลัวแล้วมันยึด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 มันจะรู้สึกตัวไม่ตื่นเลย เพราะนั้นโยมใหญ่ได้ว่าวันนี้รู้สึกตัวพร้อมมันไม่ตื่นหรือตื่นนิดเดียวเพราะในลึกๆในใจเรายังกลัวตาย แต่ถ้าพร้อม วันนี้ อาจจะไม่พร้อมมากแต่ถ้าพิจารณาบ่อยๆทุกวันนะ มันจะพร้อมมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่ง มันเห็นกายตั้งแต่ บับ ที่ห้าธาตุบับเนี่ยถ้าพร้อมเนี่ย บับที่สี่ มันก็สกปรกไม่สวยไม่งามของมัน บับที่สามอิริยาบถ บับที่สองยืนเดินนั่งนอนสัมปชัญญะ บับที่หนึ่ง อานาปานสติมันจะรู้ถึงลมหายใจเข้าหายใจออก และถ้าพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะรู้ไปถึงลมหายใจเข้าหายใจออกได้เนืองๆปกติเนี่ยนะ เราบอกว่าฝึกอานาปานสติเป็นวิหารธรรมในชีวิตประจำวันเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวใจก็วอกแวกไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ เพราะใจเรา นะ ไม่เคยฝึกเราลองฝึกซิถ้าบอกว่า ถ้าบอกว่าเรามีเวลาเตรียมตัวนะเอาวันเนี้ยหมอบอกว่าตาย ไม่รอด เอออย่างน้อยบอกล่วงหน้าเนี่ยนะ เราเป็นไง ขณะที่เรารู้แน่ๆว่าวันนี้เราจะจากโลกนี้ไปแล้ว ถ้าเราพร้อมนะ เราจะรู้อยู่กับลมหายใจ ตลอดเวลาทั้งวันได้นะ เพราะนั้นวันนี้เป็นอุบาย ให้เรารู้จักพิจารณาความตาย ถ้าเรารู้ตัว รู้ตัวจริงๆเนี่ย มันจะต้องสามารถรู้ตัวลมหายใจได้เนืองๆทั้งวันถ้าใจเรา พร้อมและยอมรับตายก็ พร้อม และเมื่อเรารู้ว่าวันนี้จะตายเราจะไม่สนใจเรื่องอื่นเราจะวางฉับเลย แล้วมารู้แต่ลมหายใจ เหมือนอะไรรู้ไหมโยมเหมือนอะไร เหมือนนักปีนเขา เขาเสี่ยงตายไหม ปีนหน้าผาเนี่ย ใกล้แบบเฉียดตายเลยนะคือพลาดไม่ได้พลาดคือตกเขาตาย พอเขารู้ว่า พลาดแล้วตายพลาดแล้วตาย สติดีไหม เคลื่อนไหวก็รู้ขยับก็รู้หายใจรู้ตลอดเวลาเลย ไม่ใช่รู้อย่างเดียวได้ยินเสียงตัวเองหายใจ ทั้งรู้ทั้งได้ยินเสียงหายใจ แล้วก็เห็นร่างกายทั้งรู้สึกตัวร่างกายก็ค่อยปีนอย่างระมัดระวัง เพราะนั้นอาการของนักปีนเขาเนี่ย คือเขาต้อง ระวังมีสติระวังไม่พลาด เพราะเขารู้ว่าความตายเส้นยาแดง เฉียดตายเลย เพราะนั้นเหมือนกับว่าวันวันวันนี้นะถ้าโยมจะต้อง ทำอะไรที่แบบ อ่าเรียกว่า เฉียดตายเอาว่าแล้วกันก็คือหมอบอกว่าวันนี้ตาย รักษาไม่อยู่แล้วแล้วโยมก็รู้ว่าต้องตายแน่ๆวันนี้โยมถ้าโยมยอมรับได้นะโยมจะรู้แต่ลมหายใจอย่างเดียว มันจะรู้แต่ลมหายใจอย่างเดียว พอถ้ามันพร้อมแล้วมันยอมรับได้ มันเรื่องอื่น ไม่มีเวลาจะไปแก้ไขแล้ว จวนตายแล้ว มันจะกลับมารู้ลมหายใจ เพราะนั้นก่อนที่จะเจริญอานาปานสติ ให้รู้จักระลึกถึงความตายไม่ได้คิดนะพิจารณาด้วยการระลึกนะ แล้วตอนนี้ใจมัน ก็อยู่กับลมหายใจปกติเรานั่งดูลมหายใจแต่ใจไม่อยู่กับลมหายใจใจมันยังแหมก็ยังไม่ตายเนี่ย โอเคนะ เพราะนั้นวันเนี้ย ยิ่งถ้าเรารู้อย่างนี้นะอ่าอายุเราถ้าเกิดหกสิบขึ้นไปนะ ระลึกพระเจ้าบอกอานนท์เธอพิจารณาความตายวันละกี่ครั้งอานนท์บอกว่าหนึ่งพันครั้งพระเจ้าบอกอานนท์ไม่พอ ตถาคตระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก หรืออีกในหนึ่งพอระลึกความตายเนืองๆเนืองๆเนืองๆมันจะรู้ลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย เราลองระลึกถึงความตายเนืองๆนะลองซ้อมสักครึ่งวันนะหรือชั่วโมงนึง เออลองชั่วโมงก็ได้หรือตอนเนี้ยครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าระลึกว่าตาย ในในวันนี้แน่ๆ เรา ทิ้งอย่างอื่นได้นะถ้าทิ้งได้วางได้นะ มันจะกลับมารู้ลมหายใจ เนืองๆแล้วเราก็พิจารณาลมหายใจด้วยสำเนียกความตายทุกลมหายใจออก บัดนี้ลมหายใจเข้าออกของเรามันจะรู้ได้ แบบไม่ต้องมานั่งบังคับ <laughs> ไม่ต้องพยายามหายใจยาวมันจะรู้ได้ แล้วนอกจากรู้ลมหายใจได้มันจะรู้ร่างกายพองยุบด้วยมันจะรู้อาการร่างกายที่สำคัญอ่ะคือที่เขาเรียกว่าหายใจเข้าท้องพองคือไม่ได้พองแค่ท้องมันพองทุกส่วนนะ มันจะรู้ไปที่อาการพองอาการยุบอันนี้เขาก็เรียกว่า สัมปชัญญะบับ หรืออิริยาบถบับสัมปชัญญะรู้ตัวว่าร่างกายมีเคลื่อนมีไหว เพราะนั้นวันเนี้ย ถ้าโยมเอา เอากรรมหัวกรรมท้ายนะพิจารณาความตาย แล้วมันมารู้ลมหายใจนะ ตอนนี้มันจะรู้ไปทุกบับเลย เอาหัวกับท้ายให้ได้พิจารณาความตาย แล้วมันก็จะมารู้ที่ลมหายใจ ตอนนี้มันจะรู้เห็นร่างกายเป็นพองยุบเป็นเคลื่อนเป็นไหวเป็นปฏิกูลเป็นธาตุสี่ ทั้งวันเหมือนกันนะแต่ทำงานนะ ระลึกถึงความตายไม่ใช่คิดถึงความตายถ้าคิดถึงความตายมันไม่มีใจจะทำงานหรอก แต่ถ้าระลึกถึงความตายมันก็ทำงาน ทำงาน ทำงานไม่ได้ด้วยตัวกูของกูไม่ได้ด้วยความอยากทำงานเพื่อตัวเราอย่างนี้เพราะมันจะตายอยู่แล้วมันก็ทำงานให้มันดีที่สุดเพื่อเพื่อส่วนรวมมาก เพราะนั้นวันนี้อานาปานสติโยมจะรู้ได้ทั้งวันเลย ถ้าโยมคู่ขนานระลึกถึงความตายไปด้วย ไอ้ที่มันไม่รู้ลมหายใจเพราะว่าอะไรมันเป็นระลึกเรื่องอื่นมันก็เลยลืมลมหายใจ แต่ทุกครั้งที่โยมกลับมาระลึกถึงความตายมันจะรู้ลมหายใจอันนี้แปลกมากมันไม่ใช่แปลกมันวิเศษมากเลยนะ วันนี้ไปสอนที่ธรรมสถานจุฬานะโยมท่านโอ้โหหลวงพ่อขอบคุณมากเลยผมหาวิธีที่จะคอยรู้ลมหายใจทั้งวันเนี่ย ทำไม่ได้แต่วันนี้ผมรู้แล้ว แล้วเขาก็อายุประมาณหกสิบกว่าหกสิบห้าเจ็ดสิบแล้วมั้ง เขาว่ารู้ ผมจะระลึกความตายบ่อยๆผมจะได้ใจผมจะได้ไม่ไปสนใจเรื่องเงิน และปรากฏว่าพอระลึกความตายบ่อยๆเขาปลงตกได้นะเขารู้แต่ลมหายใจอย่างอื่นเราก็ดูแลด้วยสมองสติและปัญญาไม่ต้องด้วยด้วยใจไปยึดออกทำงานด้วยสมองไม่ต้องทำงานด้วยใจไปยึดมั่นถือมั่นทำด้วยสมองก็พอเพราะ สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเราก็ทำด้วยสมอง นะแต่ไม่ยังไปยึดมั่นถือมั่น เนี่ยใครเดินเข้ามาเนี่ยแต่เราลึกความตายเนี่ยมันยังรู้ลมหายใจเข้าออกก็ ตามันก็เห็นรูปหูได้ยินเสียงเขาประเคนเราก็รู้แต่ระลึกความตายเนี่ยวันนี้เป็นเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์ว่าจะรู้ลมหายใจได้ตลอดทั้งวันอย่างไร นะ อ่าจะรู้ได้ยังไงจะรู้ได้ยังไง
ต้องเอาอันใดอันหนึ่งอะค่ะจะจะย้ายมาอยู่ในถาดกลมก็ได้หรือจะเอาถาดกลมออกแล้วก็เสิร์ฟไปในถาดเหลี่ยมก็ได้ค่ะ
อ่านะ เพราะนั้นระลึกความตายนะแม้เวลาจะปฏิเสธใครไปนะมันก็รู้ลมหายใจ แม้จะพูดคุยมันก็รู้ลมหายใจ หัดไว้นะเนี่ยเออโอเคนี่เดี๋ยว ระลึกถึงความตายเนืองๆ
ยกประเคนทั้งถาดเลย
จะทำงานอะไรมันก็จะรู้หายใจเข้าหายใจออก โอเค
นี่ประเคนแล้วไม่จับอีกแล้ว
วางใจ
ประเคนแล้วไม่ต้องแตะ
อ่าก็จะใส่น้ำหวานหน่อย
ถ้างั้นประเคนใหม่
แต่เรื่องความตายเนืองๆเลยทำอะไรเนี่ยเราจะรู้ลมหายใจไปด้วยนะ วันนี้คือเป็นสุดยอดวิชาเลยนะอืม ระลึกความตายเนี่ย จะกินจะน้ำจะดื่มน้ำจะทำอะไรจะกินข้าวก็รู้ลมหายใจ ไอ้ที่เราไม่รู้ลมหายใจเพราะใจเราไปใส่ใจเรื่องอื่น แต่พอใส่พอใจเราปลงตกว่าตาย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  เห็นไหมมันไม่ไปสนใจเรื่องอื่นอะ ไอ้ตรงที่จำว่าใครโกรธเราโมโหเราใครด่าเรา อ่า มันวางหมดเลย เพราะนั้นสัญญาก็ไม่เที่ยง เรานึกว่าเราจะโกรธเขาข้ามวันข้ามคืนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปมันก็ลืมโกรธอ่ะสัญญามันไม่เที่ยงหรอก เพราะนั้นเรามารู้ถึงความตายและความตายวันนี้ รู้ลมหายใจเพราะระลึกถึงความตายโอ้โหสุดยอดเลย มันระลึกถึงความตายมันรู้ลมหายใจตลอดเวลาโดยที่ว่าไม่เผลอเลยนะเมื่อก่อนนี้ไม่ไม่ระลึกความตายดูลมหายใจเพ่งลมหายใจบางทีก็เผลอโอเคไหม แต่วันนี้ระลึกถึงความตายในลมหายใจไม่เผลอเลย เออแปลกนะ ปกติเราดูลมหายใจเพ่งลมหายใจกำหนดลมหายใจบางทีเผลอนะ แต่พอระลึกถึงความตาย บ่อยๆลมหายใจมันจะรู้มากขึ้น เนี่ยโอ้โหวันนี้เป็นอะไรที่เป็นตอบโจทย์หลายๆคนเลย ทำยังไงจะรู้ลมหายใจได้ตลอดเวลาเนืองๆเป็นวิหารธรรม ก็ไอ้ที่มันรู้ไม่ได้ก็เพราะอะไรใจเราไปเที่ยวล็อกแรกเรื่องอื่นแต่ถ้าใจรู้ว่าจะตายเนี่ย โอ้ยิ่งจะรู้ว่าจะตายคืนนี้ไม่พ้นหมอบอกว่าทำใจ จะรู้แต่หายใจจนเฮือกสุดท้ายเลยแต่เราไม่ต้องไปซ้อมตอนที่จะใต้ตาย นะ เราซ้อมทั้งวันเลย เพราะอะไรพอเรารู้ลมหายใจได้ตลอดเวลา เนืองๆมันจะรู้ทั้งหกบับเลย ขึ้นไป ดินน้ำลมไฟ คือวันนี้เรา เอาเริ่มต้นที่พิจารณาความตาย แล้วก็มารู้ลมหายใจ แล้วตอนนี้มันจะค่อยๆครอบคลุมไปทั้งหกบับ มันจะรู้ตัวทั้งหกบับอันนี้เขาเรียกว่ารู้ตัวจริงๆเมื่อก่อนเราแค่รู้สึกตัวคือเรารู้สึกที่ตัวเราเศร้าสบายอันนี้มันรู้ตัวจริงๆว่ามีหายใจมีเคลื่อนมีไหวมีร้อนมีเย็น โอ้ทุกทีเราประมาทนะเราก็นั่งฝึกแต่อานาปานสติเรายังเพลิดเพลินว่าเรายังมีชีวิตยืนนานก็เลยขี้เกียจบ้าง ขยันบ้างขี้เกียจบ้างแต่พ่อว่ารู้ว่ามันไม่มีเวลาแล้ว อาจจะรู้ว่าหมอบอกว่าอ่ะอยู่ได้อีกสามเดือนโอ้ก็ยังดีนะที่หมอบอกล่วงหน้า อืม พอเราลึกถึงความตายว่าเอออยู่สามเดือนใจมันจะเริ่มไม่เอาเรื่องอื่นแล้ว เพราะนั้นเรามาฝึกตอนนี้ไม่ต้องรอให้หมอมาบอก เราฝึกตอนนี้เลย ฝึกให้ใจปล่อยวางเรื่องอื่นตอนนี้วันนี้อานาปานสติ มันมีสติรู้ตัวจากภายในจริงๆภายในที่มันวางทุกอย่างได้เพราะมันไม่กลัวตายพอระลึกความตายมันไม่กลัวตาย เพราะนั้นวันนี้อานาปานสติของโยมเนี่ยจะเป็นโลกุตระเลยนะ นะ คือ เมื่อก่อนมันอาจจะ เป็นโลกียะเพราะว่าเราต้องบังคับนะแล้วมันก็เผลอง่าย แต่ไปเป็นโลกุตระเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่เผลอ มันรู้เนืองๆใช่ไหมอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างช่วงแรก จริงไหม หลับตาก็เหมือนกันถ้าเรื่องความตายปั๊บก็จะ automatic ทำงานเองเลย awareness มันจะ awareness แต่ลมหายใจกับกายอย่างเดียวเลย เพราะนั้นวันนี้โอ้โหเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ว่า กายคตาสติอันบุคคลเจริญให้มากสติปัฏฐานสี่จะถึงซึ่งความบริบูรณ์แล้วทำยังไงให้กายคตาสติ ทั้งหกบับนะเจริญให้มากแล้ว ครบทั้งหกบับ อย่างน้อยก็ต้องเอา อ่าเมื่อก่อนนี้เราฝึกไล่จากหน้าไปหนึ่งสองสามสี่อันนี้เราฝึกจาก หกอันนี้หกแล้วก็ อ่า ไล่มาแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าพออันที่หกเรายอมรับมากขึ้นบับที่หนึ่งก็จะชัด จริงไหม ตอนนี้มันไม่ใช่พอมันชัดบับที่หนึ่งปั๊บมันก็ชัดตรงที่อาการอิริยาบถท้องพองยุบอาการเคลื่อนไหว แล้วก็อาการธาตุสี่ แล้วก็ปฏิกูลสกปรก เพราะนั้น คนเรานะไม่ใช่ว่าจะแก่ตายอย่างเดียวนะบางคนอายุยี่สิบสามสิบก็ระลึกถึงความตายได้เพราะความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนต้องเกิดกันทุกคนไม่ช้าก็เร็วบางคนก็แก่ตายบางคนก็ตายตอนตอนที่อายุยังยังน้อย โอ้ตอนนี้ พุทธเจ้าจึงบอกว่าอานนท์เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง อานนท์บอกว่าพันครั้งไม่พอ ตถาคตระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เพราะนั้นเนี่ยจึงทำให้ใจ ใจ ของพระพุทธองค์เนี่ย จึงอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลาเลย ถ้าพอลืมระลึกความตายความตายนะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงอะไรที่พอใจใจมันจะไป ไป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 ปรุงแต่งว่า ชอบไม่ชอบแล้วก็รักเป็นเราของของเรา พอระลึกความตายเนี่ยนะอุเบกขาก็เกิดขึ้นไม่ต้องทำอะไรเลย ใจมันไม่เอาแล้วมันก็เป็นกลางจริงไหม ระลึกถึงความตายยิ่งใจเป็นกลางมันก็จะรู้ได้ทั้งหกบับเลย ไอ้ที่ใจไม่เป็นกลางมันก็เลยรู้ได้แค่ข้อเดียวรู้ได้แต่ นั่งรู้ได้แต่เดินรู้ได้แต่เคลื่อนไหว ไม่รู้ลมหายใจหรือรู้ลมหายใจแต่ไม่รู้ว่านั่งอยู่วันนี้เรื่องความตายเนี่ยโอ้ สมบูรณ์เลยเพราะนั้นกายคตาสติ เราวันนี้ฝึกตั้งแต่บับที่หกลงมา ตอนนี้พอบับที่หกแล้วเรารู้ลมหายใจตอนนี้มันจะชัดละ แล้วลึกถึงความตายปั๊บมันจะชัดเห็น เห็นธาตุสี่ของร่างกายละ นะมันเห็นเห็นด้วยด้วยการระลึกไม่ได้การคิดนะห้ามคิดนะถ้าคิดแล้วมันมันจะไม่มีกำลังใจมันจะเศร้า แต่ถ้าระลึกแล้วมันจะสดชื่นเบิกบานว่าโอ้แค่นั้นเองความตายก็เป็นเรื่องเล็กเล็กน้อยมันก็ธรรมดาเนี่ย พอเราระลึกความตายทำให้เรามาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยดีมากเลย เพราะนั้นอุบายที่ ที่จะฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันก็คือ ระลึกความตาย ใจมันจะมารู้ขยับไปอันนี้ปิ๊งตอนไหนรู้ไหม ปิ๊งตอนที่นักปีนเขาอ่ะ โอ้นี่มันไม่ได้ลึกระลึกความตายเลยมันรู้ตัวตลอดว่า ตายได้ตลอดเวลา มันไม่คิดเรื่องอื่นเลย หายใจเข้ารู้เคลื่อนไหวรู้จับรู้ ร้อนรู้เหงื่อรู้ รู้กายทั้งหกบับขณะปีนเขาเลย แล้วอันนี้โยม เมืองนอกเดี๋ยวนี้นะเขามีให้เด็กๆปีนเขาในโรงยิมนะทำเป็นจำลอง ปรากฏว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งลูกเขาป่วย มีอาการ อ่าเรียกว่า หลังหลังผ่าตัดนะนะ แล้วเขามีอาการซึมเศร้านะ ไปหัดปีนให้ลูกไปปีนหายซึมเศร้าเลย เอ้ยเมืองไทยไม่มีนะ อันนี้ดีมากเลยนะไปเมืองนอกนะจะมีโรงยิมให้คุณเมืองไทยมีไหม
มีเจ้าค่ะ
อ่ะหลวงพ่อไม่เคยเห็นเขามีเหรอ
มี Racket Club มีเจ้าค่ะ
เหรอในคลับเขา
ค่ะซอยสามเก้า
โอ้ดีมากเลยเนี่ย ได้สติได้จิตใจได้กำกายได้ความแข็งแรงได้จิตวิญญาณ
ลูกลูกเพื่อนลูกสาวโยมไปปีนตกลงมาด้วยเจ้าค่ะ ระยะสองเมตรเดี้ยงไปประมาณนึง
อ๋อเหรอโอ้ต้องระวังนะนะเขามีเชือกมีอะไรคอยคล้องใช่ไหม
เขาก็มี safety
แต่ว่าบางทีก็กระแทกนะ ต้องระวัง ต้องปีนเขา เพราะนั้นตอนนี้ไม่ต้องปีนเขาหรอก นะอ่าก็ระลึกถึงความตายเนี่ยอืม ร่างกายมันเขย่าตลอดเวลามันรู้เลยนะเนี่ย นะทั้งเขย่าทั้งพองทั้งยุบทั้งไหวทั้งหายใจ เนี่ยแหละรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตัวทั้งหกบับ เลยบอกว่าอาโยมรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็รู้สึกที่ตัวจริงๆเลยสบายผ่อนคลายแต่ตอนนี้ต้องฝึกรู้ตัวทั่วพร้อมละเป็นข้างใน หายใจก็รู้ขยับก็รู้ แล้วที่สำคัญก็คือ พอเราจะทำกรรมอะไรไม่ดีปั๊บอกุศลกรรม มันทำให้ใจเศร้าหมอง มันรู้ตัวมันบอกไม่เอาไม่ทำ เพราะจะทำอะไรที่เป็นอกุศลเนี่ยใจมันเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นที่เราฝึกสติสมาธิตั้งมั่นไม่ใช่ตั้งมั่น แล้วก็วันหนึ่งก็ทำกรรมอะไรดีบ้างไม่ดีบ้างทั้งวันสลับกันไปไม่รู้ตัวต้องตั้งมั่นแล้วก็ต้องต้องรู้จักเอาสมาธิสติเนี่ย มาฝึก ให้รู้ตัวว่าอกุศลแม้แต่นิดเดียวอย่าทำเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ตายตอนไหนนะถ้าเกิดขณะทำเนี่ยนะมันไม่ได้แก่ตายเจ็บตายนะแต่มันอุบัติเหตุตายอ่ะ กำลังด่าเข้าโมโหทะเลาะเขาจนกระทั่ง ก้างปลาติดคอตาย ตายตอนวาระสุดท้ายจิตก็ลงอบายเลยนะวาระสุดท้ายจิตเป็นอกุศลนะ แต่บางคนก็โมโห ขับรถ เฉียวตกข้างทางตายเพราะแรงโมโหอ่ะพอโมโหปั๊บเนี่ยขับรถก็เกิดอุบัติเหตุนะแล้วที่สำคัญก็ตายตายตอนที่โมโหอ่ะโอ้ตอนนี้กลายเป็นสัมภเวสีเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะมันงงมันไม่รู้อยู่ไหนมันโมโหมันอวิชชา อ่ามันต้องรอ รอสักพักหนึ่งมันลืมลืมโมโห สัญญาก็ไม่เที่ยงนะบางทีโยมว่าจะโมโหเขา โยมโมโหเขาอย่าง บางทีอย่างมากก็ สองสามวันก็ลืมละ พอเขามาทำดีกับเราเราก็ลืมว่าเขาทำร้ายกับเราเพราะฉะนั้นสัญญาก็ไม่เที่ยง ความจำได้หมายรู้นะอารมณ์ต่างๆมันไม่เที่ยง เดี๋ยวเราก็ลืมละเดี๋ยวเราก็ หลงหลงหลงปากหวานเขาอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็เสียใจกับเขาแล้วเดี๋ยวเราก็หลงแล้วสัญญาก็ไม่เที่ยงแล้วก็หลงอย่างเงี้ย เพราะนั้นสัญญาก็ไม่เที่ยง เพราะนั้นบางทีที่เรานอนไม่หลับเนี่ยนะ นะอ่า เราลองระลึกความตายดิ และที่เห็นได้ว่า สัญญาไม่เที่ยงจริงเลยไอ้ตรงที่ จิตที่กำลังวุ่นวายกังวลอะไรต่างๆเนี่ย มันเครียด ระลึกความตายเดี๋ยวเครียดก็หาย เพราะว่าสัญญามันไม่เที่ยงนะ เออมัน มันเวลาระลึกถึงความตายเนี่ย นะ แล้วก็พิจารณาว่า จะตายตอนจะถ้าตายตอนเวลาจิตไม่ดีตายตอนโมโหไม่ดี อ่าเพราะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเราก็จะสร้างแต่กรรมดี นะละกรรมชั่ว นะเพราะเรารู้กฎแห่งกรรมละถ้ากฎแห่งกรรมมันส่งผลตอนเราตายวาระสุดท้ายโอ้โห ทำ ทำบุญรักษาศีลมาตลอดชีวิตแต่วาระสุดท้ายโมโหแล้วตาย บาปก็ส่งผลก่อนนะอาจจะลงที่ทุกขติก่อนแต่สัญญามันไม่เที่ยงไงนะเพราะมันจะส่งผลช่วงนึงมันลืม กรรมดีก็ตามมา <laughs> นะเพราะนั้นเอาว่าตายก็ขึ้นสู่สุคติแล้วกัน พิจารณาความตายมันจะได้โมโห มันก็ไม่เที่ยงพอเราพิจารณาความตายอะไรต่างๆที่ไม่ดีมันก็จางคายหมดเลย นะพิจารณาความตายพอมันจางคายหมดแล้วมันก็จะมารู้ที่กายกับลมหายใจ เนี่ย เนี่ยอันนี้คือทางหลุดพ้นโดยที่ว่าเราฝึกฝึกแต่ว่าเอ๊ะทำไงจะต้องมา ดูลมหายใจหรือจะทำไงถึงจะรู้คอยกำหนดลมหายใจได้ทั้งวัน แหม ไม่ได้หรอกกำหนดลมหายใจได้ทั้งวันไม่ได้แต่ถ้าพิจารณาความตายแล้วมันจะค่อยๆได้นะ พิจารณาความตาย อย่า พิจารณาความตายจะหัดอะไรมันก็รู้อิริยาบถรู้เคลื่อนไหวมันจะรู้อยู่ในหกบาป เพราะนั้นเรามาเจริญกายคตาสติให้ถึงพร้อมทั้งหกบาปเลยนะแล้วเราจะเห็นได้ว่า โอ้ เราจะมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็ สติปัฏฐานสี่อย่างบริบูรณ์เราจะรู้ได้ไงเราจะรู้ได้ว่า ได้ตรงที่สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีสำนึกรู้ สำนึกรู้อย่างน้อยที่สุดบาปไม่ทำ ทำแต่ความดีกรรมชั่วไม่ทำทุกวันนี้ฝึกสมาธิ แต่ก็ทะเลาะกันนินทากันว่าร้ายกัน สำนึกรู้ไม่รู้อยู่ตรงไหนฝึกสมาธิไม่เห็นมีสำนึกรู้เลยนะอ่า ตอนนี้ถ้าเราพิจารณาความตายอย่างเดียวมันได้สำนึกรู้เลย เพราะไม่รู้จะเอาอะไรไปทำไมแล้วจะไปโกรธใครทำไมเพราะว่าถ้าพิจารณาความตายแล้วเห็นว่าความตายมันจะปรากฏกับเราแน่ๆเนี่ย ช่วงนั้นน่ะเราจะไม่เอาแล้วพอให้อภัย ขอไปดีแล้วกันโอเคนะ เพราะนั้นเราพิจารณาความตายทุกวันซ้อมตายทุกวันขอไปดีทุกวันถ้าวันนี้จะไปก็ขอไปดีทุกวันทุกวันทุกวัน โอ้สำนึกรู้เกิดสำนึกรู้ว่าอะไรไม่ดีกรรมกรรมชั่วช้าอย่าทำหรือแม้กระทั่งไม่ชั่วช้าแต่บาปนิดนึงอกุศลนิดนึงก็ไม่ทำแล้วก็สำนึกรู้มันก็จะรู้ว่าอันนี้ดีทำให้เยอะๆทำให้ยิ่งขึ้นไปสำนึกรู้มันรู้เองด้วยอัตโนมัติมันบอกเราทำเยอะๆเวลาที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยให้ทานก็ทาน ให้ทานแล้วก็ไม่มีเมตตาก็เมตตาเยอะๆไม่ให้ภัยไม่เคยให้ภัยใครก็ให้ภัยซะอะไรอย่างสำนึกรู้ ตอนนี้วันนี้ภาวนาเราจะมีตัวจิตบริสุทธิ์ที่มีสำนึกรู้ถ้ามีสำนึกรู้ก็คือมีปัญญานั่นเองนะไม่ใช่จิตว่างๆเฉยๆอันนั้นมันไม่มีสำนึกรู้นะแต่ถ้าโยมอยู่ตรงที่ว่างโยมก็แก้ไขได้นะอ่าพิจารณาความตายแล้วเดี๋ยวมันจะมีตื่นในว่าง นะเพราะฉะนั้นวันนี้อ่าพิจารณาความตายเนี่ยมันสามารถแก้อารมณ์ได้ทุกจริตเลย โยมจะไปอยู่กับว่างก็ได้พิจารณาความตายแล้วโยมก็พลิกได้ พิจารณานะอ่าแล้วโยมเจริญอานาให้โยมพิจารณาความตายเดี๋ยวมันก็จะไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วมันจะรู้แต่กายนั่งขยับเคลื่อนไหวหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้โอ้แล้วมันรู้อย่างเงี้ยมันมันสบายใจไปรู้นอกกายนะมันทุกข์รู้แต่ในกายเคลื่อนไหวขยับหายใจรู้แต่ในกายนะมันจะมีแต่ความเป็นกลางอุเบกขาแล้วก็เริ่ม มีความเป็นกลางแล้วก็มีสำนึกรู้ว่าโอ้โหข้างในลึกๆนี่เราก็ ทำอกุศลอะไรบางอย่างไว้ ที่เรา เราเราไม่ คาดไม่ถึงอะว่าแค่เราโมโหนิดเดียวเนี่ยมันมันค้างค้างอยู่ในใจแล้วเราเป็นคนขี้โมโหบ่อยๆมันก็เลยค้างค้างอยู่ในใจ พอตอนนี้เรารู้ละเราต้องไปแก้ไขแต่ อ่ายังดีที่รู้ทันนะมีเวลาถ้าไปตอนที่จะใกล้ตายในโรงพยาบาลมันไม่มีเวลาแก้ไขตอนนี้ยังแก้ไขได้นะไปแก้ไขซะ เคยโกรธใครอย่าโกรธเลยให้อภัยเมตตา ภาวนา สุดท้ายสติปัฏฐานสี่สมาธิวิปัสสนาสุดท้ายลงที่โอวาทปาติโมกข์สาม มี มีสำนึกรู้มีปัญญามีสติปัญญา ละอกุศลกรรมอย่าทำชั่ว สร้างแต่กุศลกรรมทำแต่ความดี และทำจิตใจให้ผ่องใส เนี่ยเพราะมีสำนึกรู้ว่าอันนี้ชั่วอย่าทำ อันนี้ดีต้องทำเยอะๆและถ้ายัง ยังยึดอะไรต้องไปวางต้องไปแก้ไข เพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องแก้ไขตัวเองนะ ชี้ให้เห็นแล้วนะ ไอ้ที่เรามาฝึกสมาธิทั้งหมดฝึกสติเนี่ย ไม่ใช่แค่รู้โกรธก็รู้ไม่ใช่ต้องไปแก้ไขด้วย อะไรที่มันเป็นธรรมที่เป็นคู่คู่คู่ตรงข้ามอ่าก็เมตตาเยอะๆเออนะอ่า แล้วก็ทำทำทำที่ไปฝ่ายกุศลให้เจริญยิ่งขึ้นไป วันนี้ก็พอสมควรเวลาขอให้ทุกท่าน มีสติสมาธิอกุศลแม้แต่เล็กน้อยก็ไม่ทำบาปนิดเดียวก็ไม่ทำทำแล้วเกิดตายตอนนั้นหรืออาจจะไม่ตายตอนนั้นแต่ว่าทำบ่อยๆมันก็เป็นบาปอยู่ในใจบ่อยๆแล้วมันทำให้ จิตเราสุดท้ายมันเศร้าหมองไม่อย่าทำ นะทำกุศลให้เยอะๆให้ยิ่งขึ้นไป ทำดีแล้วก็ไม่ยึดด้วยไม่ยึดดีด้วยปล่อยวางปล่อยวางให้หมดอันนี้ก็เรียกว่าทำจิตใจให้ผ่องใส อ่า ทำดีละชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใสท่านก็จะเห็นหนทางไปสู่อ่า มรรคผลและนิพพาน แจ่มแจ้งในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปิดอบายได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ